เมื่อเราผสมทั้งสองลงเหล่าได้แล้ว ชิดและนิ่งแล้ว แต่ยังเป็นที่ไม่น่าพอใจ เราจะหาเหล่าอื่นมาเสริม เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันครับ สวัสดีครับ พี่น้องและ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านเลย นะครับ คลิปนี้ก็จะเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาฝากเพื่อนๆ ฝากน้องๆอีกเช่นเคย นะครับนะ คลิปที่แล้วนะครับที่ลงไปนะฮะเรา ผสม ทำให้ชิดและนิ่ง คลิปนี้ ก็จะเอามาบอกต่อนะครับ เมื่อเรา ผสม ทั้งสองเหล่า ชิดและนิ่งแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ย เราอยากหาเหล่าอื่นมาเสริม นะครับ เราก็จะเอา เหล่าอื่น นะครับ จากตัวผู้ มาหนึ่งตัวนะครับนะ การผสมที่เราจะลงเหล่านั้นนะครับ เราก็จะเอาแม่นะฮะแม่ทั้งสองเหล่านะครับ เราได้เหล่าหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นชุดที่หนึ่งหรือชุดที่สองนะครับ เอาชุดที่หนึ่งนะครับ มาหนึ่งตัว อ่าเอามาผสม ที่เราหามาใหม่เหล่านี้เป็นเหล่าที่สาม นะครับนะ เอาตัวเมียจากเหล่าที่หนึ่งเอามาผสมก่อน นะครับ จากเหล่าที่สาม นะ พอผสมเสร็จ นะครับ พอผสมเสร็จได้ลูกนะครับ นะ ได้ลูก แล้วตอนเนี้ย เราเอาชุดที่สองนะ จากตัวเมียชุดที่สอง นะครับ เราก็จะเอามาผสมกับ ชุดที่สามที่เอามาใหม่นะครับ พอได้ลูกปุ๊บ นะครับ ชุดที่หนึ่งที่เราผสม นะฮะ ได้ลูกมาแล้วโตแล้วนะครับ ก็จะเอาลูกนะครับ เอาลูกไปผสมกับตัวพ่อในคอกที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ จะเอาลูกคอกที่สอง นะ เอาลูกคอกที่สอง เอาไป ใส่กับพ่อคอกที่สอง นะครับนะ แล้วตอนเนี้ย ให้หมุนเวียน นะครับ หมุนเวียนจากที่หนึ่งมาที่สองนะครับ จากที่สองมาที่สาม นะครับ จากที่สามไปที่หนึ่ง นะ ก็จะหมุนเวียนเรื่อยๆนะครับ หมุนเวียนเรื่อยๆ เหมือนเข็มนาฬิกา โอ้ฟ้าร้องนะครับนะ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เมื่อเราหมุนเวียนแล้วนะครับเมื่อเราหมุนเวียนแล้ว นะ ตอนนี้เราก็จะเอามาดูเชิง นะครับ ว่าเราชอบไหม นะ ในเมื่อเรา สนิท ทั้งสองเหล่า นะครับทั้งสองเหล่า ที่เอามาลงจน จนชิดแล้วนิ่งแล้วนะครับเรา ยังไม่พอใจนะ เมื่อเรายังไม่พอใจเราจะหา เชิงอื่นมาใส่มาแก้ นะครับ เราก็หาเชิงอื่นมาใส่ นะ แล้วตอนเนี้ย <coughs> พอออกลูกมา มันก็จะสลับนะครับ พอสลับแล้วตอนนี้มันก็จะหมุนเวียน นะครับหมุนเวียน ให้หมุนเวียนในเครือญาติ นะครับให้หมุนเวียนเลยในเครือญาตินะครับ แล้วมันจะออกมาดี นะครับนะ จะเอาให้เหมือนพ่อเหมือนแม่ก็ได้ นะครับ เมื่อเราลงเหล่า เมื่อเราลงเหล่าชิดแล้วนิ่งแล้วนะ ตอนนี้เรามาดูผลงาน นะครับนะ เมื่อผลงานของเราดีแล้ว นะครับเราจะหาเหล่าอื่นมาเสริมก็ได้ นะครับ เราจะหาเหล่าอื่นมาเสริม ก็คืออ่า อย่างที่เราหาหาเราชอบกัน นะครับที่เราชอบ นะครับ เราก็เอามาเอามาทำพ่อพันธุ์นะครับมาทำพ่อพันธุ์เราก็จะเอา เอาแม่นะครับเอาแม่ของเหล่าที่หนึ่งเอามาใส่ นะ ก็เหมือนกับเหล่าที่สามหมุนเวียนกันแบบนั้น นะ นึกออกนะครับนะ คือมันมันก็ไม่ยุ่งยากนะฮะ มันก็จะหมุนเวียนเหมือนเข็มนาฬิกาไปเรื่อยนะครับ เข็มเหมือนนาฬิกาไปเรื่อย จนนิ่งแล้วนะครับจนชิดจนนิ่งแล้ว นะ แต่เนี้ย เราก็ หาประเภทที่ว่า มันที่เราชอบนะ ในเชิงที่เราชอบเราก็จะเอามา ผสม ให้หมุนเวียนกัน พอหมุนเวียนแล้วนะครับหมุนเวียนแล้ว มันนิ่งแล้วมันชิดแล้วเราก็จะผสมในเครือญาตินะ แล้วในแต่ละเหล่านะครับในแต่ละเหล่าเราก็จะเอามาผสมกัน นะครับผสมจนจนนิ่งจนชิด นะครับ มันก็จะได้ออกมาดี นะครับนะ ถ้าเราไม่อยากหาเหล่าอื่นมาเสริม นะครับ ให้เราดู ทั้งสองเหล่าก่อนครั้งแรกนะครับนะทั้งสองเหล่า มันเป็นยังไง นะครับมันเหมือนพ่อเหมือนแม่ไหม นะออกมาเหมือนกันไหม นะครับ คือทุก ทุกตัว นะครับทุกตัวที่ออกมานะ บางตัวมันก็ใช้ไม่ได้นะครับนะใช้ไม่ได้และไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่ บางทีมันก็ผ่าเรา และบางครั้งนะครับ เหล่าที่เราเอามานะ เราไม่รู้ว่า เขาผ่ามาแบบไหนแล้ว นะ หรือ ทางที่ดีอ่ะเราต้องรู้เหล่า นะครับ รู้เหล่า แล้วก็ไม่ต้องไปผ่ามานะครับ แล้ว ลูกนะครับลูกที่ออกออกมานะ มันจะแกะมาเหมือนพ่อเหมือนแม่เลยนะครับนะ ในแต่ละเชิง นะครับ แล้วถ้าเราอยากเสริมเสริมอีกนะครับเราอยากเสริมอีกเราก็หามานะ หามาแล้วเราก็เอาแม่พันธุ์ นะครับแม่พันธุ์ หรือ อ ทั้งสองเหล่าเอามาใส่ทีละตัวนะครับนะ จากจากนั้นมันก็ต้องหมุนเวียนนะครับหมุนเวียนเหมือนเข็มนาฬิกาจากหนึ่งไปสองจากสองไปสามนะมันก็วนเวียนวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะให้อ่าเหล่านิ่งนะครับเหล่านิ่งและชิด มากขึ้นนะ เราก็จะผสมในเครือญาติ นะผสมในเครือญาติมันก็จะออกมาดีมากๆนะครับแต่มันก็ไม่ไม่ไม่ทุกตัวไปนะ ถ้าถ้าอันไหนไม่ดีเราก็คัดออกนะครับ นะ หรือไม่ นะครับเราก็จะหา เราเราอื่นนะอย่างเป็นเพศเมียเนี่ย นะครับอย่างเพศเมียเราจะหา เหล่ามาเสริมเนี่ย นะครับเราหาเพศเมียมาเราก็จะเอาตัวผู้ของเราอะนะฮะในคอกที่หนึ่งหรือคอกที่สองเอามาผสม นะครับจากนั้นก็ให้หมุนเวียน นะ พอพอเราได้คอก อ่าเอาพ่อคอกที่หนึ่งมาผสม นะเอามาผสมแล้วนะครับ แต่เนี้ยมันก็ต้องหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้ นะครับนะ แล้ว ให้เพื่อนๆลองไปทำตามดู นะครับนะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับนะ ขอบพระคุณมากๆที่เข้ามาติดตามรับชม นะครับ คลิปนี้นะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปดีๆ มาบอกเพื่อนๆมาบอกน้องๆนะครับสาระน่ารู้เล็กๆน้อยๆอีกเช่นเคยนะครับนะ คลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ